จะบอกว่าแอบเซ็งที่ทำไมนะคะ ยันจังเนี่ยถึงได้เกิดมาเนี่ยอาภัพรักขนาดนี้ค่ะทุกคน คือแบบไปชอบคนที่เขาไม่ชอบอย่างรุ่นพี่เนี่ยนะ โอ้โห สภาพค่ะทุกคนอันยอง สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ เราก็กลับมาอยู่กันในเกมยันเดเระเช่นเคยนะคะ ก็จะมาเล่นต่อเลยแล้วกันนะคะ มีใครที่ชอบให้ปอเนี่ยเปิดกล้องบ้างคะ กด1ทีนะคะ ปอจะมาเปิดกล้องไปบ่อยเลยแล้วกันนะคะ รู้สึกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเหมือนจะมีคนน่ะติดใจที่ปอร้องเพลงเลยนะคะ เอาจริงป้าคือปอก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้ร้องเพลงเพราะอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะปอจะมาจีบผู้ชายค่ะ ทุกคนเนี่ยก็น่าจะจำผู้ชายคนที่แบบว่ามาใหม่ได้อะคนที่แบบว่ามีหูกระต่ายนะคะ อยู่ข้างบนหัวเหมือนปอนะคะ ที่แบบว่าหน้าตาหล่อๆหน่อยนะคะทุกคน คือเราเนี่ยจะมามโนว่าเราเนี่ยจะมาจีบเขาค่ะ คือแบบทำได้แค่มโนค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยชอบได้แค่รุ่นพี่คนเดียวเท่านั้นนะคะเฮ้ยจะบอกว่าแอบเซ็งที่ทำไมนะคะ ยันจังเนี่ยถึงได้เกิดมาเนี่ยอาภัพรักขนาดนี้ค่ะทุกคน คือแบบไปชอบคนที่เขาไม่ชอบอย่างรุ่นพี่เนี่ยนะโอ้โห สภาพค่ะทุกคน เมื่อไหร่เธอเนี่ยจะ move on จากรุ่นพี่ได้ล่ะคะ เธอควรจะแบบว่าเปิดใจแล้วก็รับคนใหม่เข้ามาสักทีนะคะ ยันจังขา แต่ว่าก็ไม่อ่านนะคะ ฝืนโชคชะตาได้ค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้สร้างมานะคะ ให้เราเนี่ยเป็นบ้ากับรุ่นพี่แค่คนเดียวค่ะทุกคนใช่ปะ สวัสดีค่ะ เธอ สวัสดีค่ะ คือฉันน่ะจะมาจีบเธอนะคะ ไม่ทราบว่าเธอเนี่ยมีแฟนหรือยังคะ เอ้ย ดูสิ หน้าตาหล่อที่สุดเลยอ่ะ หรือว่าเขาเนี่ยจะเป็นนักเรียนที่มาใหม่นะคะ ทุกคนดูสิ โอ้ยเขินชะมัดเลยอ่ะ เขิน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  อย่าบอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เธอทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นแฟนกันหรอ ไม่จริงนะ ไม่จริง ไม่จริงค่ะ ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม คืออยากรู้ว่าทำไมเกมยันเดเระเนี่ยถึงไม่สามารถลักพาตัวผู้ชายกลับบ้านได้ ทุกคนเคย สงสัยไหมคะ ถ้าเกิดว่าเกมเนี่ยอัปเดตมาให้เรานะคะลักพาตัวผู้ชายได้เนี่ยบอกเลยว่านะคะ ทุกคนเราเนี่ยจะมีคอนเทนต์มากขึ้นแน่นอนนะคะ แต่ว่าไม่มีค่ะ คือปอนเคยลองพยายามแล้วรอบนึงค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ เราไม่สามารถนะคะลักพาตัวผู้ชายกลับบ้านได้ค่ะ <gasps> โอ้ my god ฉันคลั่งรักคุณนะคะคุณ <laughs> เอาล่ะ สวัสดีค่ะ คือฉันอยากรู้ว่าฉันเนี่ยพอจะช่วยอะไรคุณได้บ้างนะคะ
Oh,
อ๋อ
I'm sorry. Am I in your way? Do you want me to leave?
เสียงหล่อมากค่ะทุกคน
Wait, you want to know if
เสียงโคตร หล่อ
I need help with anything?
หล่อเกินไป
No,
หล่อเกินต้าน
I'm fine. I mean, I'm
หล่อเหลือ เกิน
a little thirsty.
จะบอกว่าเป็นเสียงที่เราเนี่ยไม่เคยได้ยินในเกมจากยันเดเระเลยนะคะ แปลว่าเป็นเสียงที่เขาเนี่ยใส่เข้ามาใหม่ค่ะ ต้องใช่แน่ๆเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องการกินน้ำอัดลมค่ะ <gasps> อุ๊ย คือแบบผู้ชายอยากกินน้ำอัดลมค่ะ แล้วเราอ่ะจะพลาดได้ไงคะ เราก็ต้องเปย์สิคะทุกคน เปย์ค่ะนะคะ เราจะไปซื้อน้ำให้เขากินกัน
Huh? No,
ค่ะ
seriously, it's not a big deal.
เป็นการจีบที่แบบว่า แบบดูเด็กน้อยนิดนึงนะคะ สมัยก่อนเนี่ยที่ปอเนี่ยเรียนอยู่ใช่ไหมคะ ก็แบบว่าชอบซื้อขนมให้ผู้ชายกินค่ะทุกคนค่ะ เป็นการเปย์ที่แบบว่าดูแบบน่ารักกุบกิบอะนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันดีกว่านะคะ เราจะมากดน้ำนะคะ ให้กับผู้ชายของเรากันค่ะ อุ๊ย ตายแล้ว เผลอพูดว่าผู้ชายของเราไปค่ะทุกคน ได้ไงได้ไง เอาล่ะ เอาล่ะ ผู้ชายเนี่ยอยากกินน้ำเหรอคะ ได้เลยค่ะ จัดไปค่ะ นี่เลย กดมาให้1กระป๋องเลยนะคะ คือบอกว่ากระป๋องละ$1หรอ ใช่ปะ ถูกมากค่ะแม่ เฮ้ยแบบ ไปไปไปค่ะ เฮ้ย แต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าถ้าเราเนี่ยทำดีให้เขาเนี่ย เขาจะแบบว่ารับรักเราหรือเปล่านะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่รับรักเราเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงคะ ฮึ ไปค่ะ ยังไงก็นั่นเลยค่ะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยเสียอยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที เราจะมาเล่นของสูงกันนะคะคือผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่เรานะเฟ้ยสวัสดีค่ะรุ่นพี่คะคือแบบว่าฉันเนี่ยเอาน้ำมาให้แล้วนะคะ
Go away. What? You actually got me a drink? But I'm not good at anything except sewing, but
คือเขาแบบว่าดูตื่น
if
เต้นที่คุย
you ever need anything, like a spare uniform,
กับเรานะคะหรือว่า เขาเนี่ย อาจจะมีใจให้เราก็ได้นะคะทุกคน
maybe, I'd be happy to help. <laughs>
เสียงหล่อมากเลยค่ะหล่อไปไหนคะเนี่ยเอาล่ะทีนี้นะคะเราก็จะเอาอยากรู้ว่าเนี่ยถ้ามันมีโหมดนี้นะทุกคนค่ะมันจะดีมากๆเลยนะคะเนี่ยเอาล่ะอยากรู้ว่าเขาเนี่ยจะตามเรามาหรือเปล่านะคะทุกคนตามมาได้ไหมคะหุยเขาตามเรามาเอ้าอะไรอะเกมบั๊กเหรอแต่ว่าพอปอกดคุยเนี่ยเขาก็พยักหน้านะแต่ว่าก็ไม่ตามมาคืออะไรอะตามมาได้ไหมคะได้ครับแล้วไหนอะ
What's wrong with you?
อย่าบอกนะว่าเขาหลอกใช้เรานะคะหลอกใช้ไม่พอค่ะมันจะมาให้ความหวังเราอีกอะแล้วบอกว่าจะตามเรามาแล้วก็ไม่มาคืออะไรคะแบบนี้เนี่ยยันจังนะคะไม่โอเคเลยอะค่ะทุกคนอะไรกันน่ะรุ่นพี่อย่าทำแบบนี้ได้ไหมคะคือฉันเนี่ยเสียใจเนี่ยมามากพอแล้วนะคะฉันไม่อยากโดนหลอกอีกแล้วนะคะทำไงดีล่ะคะทุกคนคือเขาแบบว่าหลอกเรานะคะถ้าแบบนี้นะคะเราเนี่ยเบื่อแล้วค่ะเบื่อที่จะแบบว่าโดนใช้งานแล้วก็แบบว่าโดนหลอกใช้นะคะคือเขาเนี่ยหลอกให้เรานะคะซื้อน้ำมาให้กินแล้วก็เราเนี่ยต้องซื้อเองด้วยนะคะโดยที่แบบว่าใช้เงินของเราซื้อค่ะแล้วเขาเนี่ยยังจะมาหลอกเราอีกนะคะทุกคนแบบนี้คือไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้แล้วนะคะทุกคนค่ะเราคงต้องเชือดคอเขาแล้วล่ะค่ะบอกแล้วไงว่าอย่ามาทำให้ยันจังนะคะต้องเกี้ยวกาดนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีใครนะคะสามารถหยุดเราได้นะคะทุกคนเดี๋ยวปอเนี่ยจะรอให้นะคะทุกคนนะคะเข้าไปที่ชั้นเรียนค่ะนะคะเอ๊ะหรือว่าเราเนี่ยจะอาละวาดดีไหมล่ะคะคิดก่อนนะคะเอ้ยแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่ตามปอมาวะจริงๆคือเขาน่าจะตามเรามานะคะทุกคนเนี่ยตามมาสิเฮ้ยตามมาแล้วตามมาแล้วเหรออุ้ยดูสิเอ้าทำไมเดินท่านี้ล่ะคะแต่ว่าคือแบบท่ายืนโคตรน่ารักเลยอ่ะอุ้ยแค่เห็นสายตานั้นฉันก็ละลายเป็นน้ำแข็งแบบหล่อมากค่ะ นะคะ หล่อมากค่ะเอาไงดีล่ะคะเราแทบไม่อยากออกจากตรงนี้เลยค่ะอยากจะนั่งจ้องตาเขานะคะทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะทุกคน มันไม่ได้ค่ะทุกคนเรานะคะ เป็นยันจังค่ะเราคงไม่ได้มาจีบใครจริงๆหรอกค่ะทุกคนค่ะ นั่นเลยค่ะปอจะมาฆ่าเขาค่ะทุกคน <laughs> ในเมื่อฉันเอารุ่นพี่เนี่ยกลับบ้านไปไม่ได้ใช่ไหมคะงั้นก็ มานี่สิ ซึ่งขอโทษนะ ฮะ เดี๋ยว มันเห็นได้ยังไง มันเห็นได้ไงคะเฮ้ยไอพวกแก๊งนี้มันเห็นได้ยังไงกันทุกคน ไม่ เมื่อกี้คือปอก็แบบว่าดูแล้วนะทำไมเราถึงเกมได้วะ อุ้ยคือตอนแรกเนี่ยที่ปอคิดไว้นะคะคือปอจะเอานะคะกระเป๋ากีตาร์ค่ะมาแบบว่ามาเอาศพรุ่นพี่เนี่ยไว้ข้างในนะคะแต่ว่าก็แบบไม่ทันแล้วค่ะเฮ้ยหรือว่าทันวะทันค่ะ เดี๋ยวปอขอลองดูแล้วกันนะคะปอจะต้องรีบเข้าชมรมกีตาร์ค่ะแต่ว่า เราต้องเคลียร์ตัวเองก่อนค่ะเพราะว่าเลือดเต็มตัวเลยนะคะทุกคนเฮ้ย ทันต้องทันต้องทัน เราต้องรีบแล้วล่ะค่ะทุกคนไปเร็ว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 ต้องรีบแล้วโว้ยเร็ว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 เดี๋ยวปอต้องไปที่ชั้น2นะคะหรือว่ามันจะไม่ทันแล้ววะเพราะว่า มันมีคนเห็นศพไปแล้วอะค่ะทุกคน หรือว่ามันจะไม่ทันแล้วหรือเปล่าเพราะว่ามีคนเห็นศพแล้วนะคะ สวัสดีค่ะขอเข้าชมรมด้วยคนสิคะโอเค
Yo, you wanna
มาเราได้กระเป๋ามาแล้วค่ะทุกคนเฮ้ย เอ้ยตื่นเต้นว่ะไปค่ะถ้าเกิดว่าไม่ทันเนี่ยพูดเลยนะคะว่าปอเนี่ยอาละวาดแน่นอนค่ะ เฮ้ยทันทันทันเพราะว่า มันไม่มีใครมาตรงนี้นะคะแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่าอ๋อคือปอต้องเอา เลื่อยค่ะมาชำแหละรุ่นพี่ก่อนนะคะโอ้ทุกคนค่ะ จะทันไหมแต่ว่าก่อนอื่นนะคะขออนุญาตค่ะเอาเสื้อผ้านะคะไปเผาทิ้งก่อนแล้วกันนะคะกันพลาดค่ะกันเหนียวไว้นะคะทุกคนไปค่ะไปโอ้ยทำไมช่วงนี้เนี่ยปอเนี่ยถึงเล่นแล้วก็แบบว่าโดนจับได้ตลอดเลยก็ไม่รู้นะคะ
Go away.
ทิ้ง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  เอ้ยแล้วก็มาที่ตรงนี้เลยค่ะเราต้องมาขโมยกุญแจนะคะของหัวหน้าชมรมดอกไม้นะจ๊ะสวัสดีค่ะฉันจะมาขโมยกุญแจนะคะเอ้ยจึ๊บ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 เอ้า เดี๋ยว น่าจะไม่ทันน่ะต้องเริ่มใหม่ค่ะว้าย
I'm not sure what you're trying to do, but whatever it is, it's not funny.
เฮ้ย เร็วๆ มันจะไม่ทันแล้วค่ะคือเวลาจะหมดแล้วค่ะต้องรีบแล้วนะครับ E Q Q และก็ E โอเคค่ะเราได้มันแล้วค่ะทุกคนอุ้ยทันปะวะ โอเค เร็ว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 ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเฮ้ยแต่ว่าเราต้องวางกระเป๋าโอ้กระเป๋าวางไม่ได้ค่ะเฮ้ย อะไรเหรอคือจะบอกว่าในการที่จะถือเลื่อยนะคะทุกคนค่ะแบบว่ามันมีโอกาสนะคะที่จะแบบว่าโดนด่าแล้วก็โดนจับเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะแต่ว่าปอต้องทำนะคะเอาไงดีวะ เราจะมาเดินเลาะๆไปแล้วกันนะคะ ทันไหมทันไหมมันต้องทันค่ะ โดน เวลาโคตรบีบคั้นเลย เร็ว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 ยันจังว้าย ว้าย ว้าย เกมบั๊กหัวรุ่นพี่ อะไรมันจะขนาดนั้นก็ไม่รู้นะคะทุกคนคือไอ้แบบนี้เนี่ยนะคะปอก็เคยเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับมอดนี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะเอ้ยแล้วแบบนี้คือปอต้องทำยังไงคะถ้าเกิดว่ามันขึ้นแบบนี้นะคะปอต้องออกเกมอย่างเดียวค่ะทุกคนก็คือต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะคะแต่ว่า เราจะไม่ทำค่ะเพราะว่ามันเสียเวลาเหลือเกินนะคะไปค่ะออกค่ะเอาละค่ะแล้วก็กลับมาอยู่กันที่หน้าเริ่มเกมเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนค่ะก็เราเนี่ยไม่สามารถนะคะเอารุ่นพี่เนี่ยมาครอบครองได้จริงๆหรอกนะคะทุกคนที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ยมันคือแค่การมโนของเราเฉยๆนะคะทุกคนฉันเนี่ยก็แค่อยากจะมีรักครั้งใหม่กับเขาสักทีนะคะเอาล่ะค่ะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน